ต้อนรับเข้าสู่ episode JEve เข้าครัว
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ อุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูรถสักหนึ่งคันนะคะ วันนี้เรามาในธีมอะไรนะ
สาวกระโปรงเหียน
สาวกระโปรงเหี่ยน สาวกระโปรงเหี่ยนแปลว่าอะไรน้องเมย์
อะกระโปรงที่มันสั้นๆอะ
แล้วจะอ่านทำไมวะ
เราไม่ใช่เจ้าของภาษาไงเราก็แอะนิดนึง
แอะให้เขารู้ มาเนี่ยเลยค่ะ มาคันนี้เลย คันนี้นะคะ เป็นรถของคุณพรเทพ
ใช่
สวยปะ
สวยมากอ่ะ
สวยเหมือนพีบเลย
มันเทียบกันไม่ได้
เกลียดเสียงไอเมย์มาก อ่ะ ข้างหน้านะคะ ก็คือหน้าหล่อเนอะ ตัวนี้เนี่ยเป็น MY 23 กระจังหน้าเป็นสีดำค่ะ นะคะ หมูเจ้า หมูเจ้านะ กระจังหน้าเป็นหมูเจ้านะ หมูเจ้าแปลว่าอะไรพี่เบส
พวกคุณ
พวกท่านหมูเจ้านะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ในโปรโมชั่นใช่ไหมคะ น้องเมย์พิบใจดีใช่ไหม แถมอะไรให้อีก
แถมอะไรนะ
เนี่ยด้านข้างเนี่ย
สวยๆ
อะไรล่ะคะ
อะไร แถมเซลล์ไม่ได้นี่แถมไม่ได้
อันนี้แถมไม่ได้
อันนี้ rare item ห้ามแถม ไม่ได้
เกลียดมันมากเลยเอาจริงๆไม่อยากทำคลิปกับมันเลย
อย่าเกลียดกัน
แถมล้อแม็กค่ะ
แค่เดน
ล้อแม็กคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กเวลนะ เป็นเวลดำแดงนะคะ แล้วก็ชุดสีแดงเนาะ อย่างเงี้ยเราจะเรียกชุดแดง เพราะว่าเราขี้เกียจพูดว่า น็อตสีแดง เบรกแดงนะคะ
ใช่
ถ้าลูกค้าจะเอาน็อตแดงเบรกแดงก็บอกไปเลยว่าชุดแดง
นะเอาไปเลยค่ะ ชุดแดง
เซลล์ก็จะเข้าใจนะคะ แล้วก็สเปคยางหรือซีรีส์ยางตัวนี้นะคะ จะเป็น 245/45 ล้อหน้านะคะ ก็ 18 นิ้วเนาะ แล้วก็หน้ากว้าง 9.5 ล้อหลัง 10.5 เหมือนเดิมค่ะ เมย์จำได้ไหมคะ
จำได้ก็ได้ค่ะ
จำได้ก็ได้ค่ะ ต่อไปน้องเมย์จะมาทำคลิปแทนพี่สักหนึ่งช่วงหนึ่งนะคะ หนึ่งช่วงหนึ่งเดี๋ยวก่อน เอ้ย อะไรวะ งง
สักประมาณ
ช่วงหนึ่ง
20 วันให้แค่นั้นแหละทำแทนแค่นั้นแหละทำเยอะไม่ได้ต้องดึงตัวกลับมา
ประมาณ 20 วัน
อย่าไปเที่ยวเพลิน
<laughs> ทำเยอะเดี๋ยวลูกน้องลาออกนะคะ ด้านข้างค่ะ อย่างที่บอก MY 23 ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำ แล้วก็มือเปิดสีดำแบบนี้นะคะ มา แล้วก็ภายในค่ะ มาค่ะ ภายในเราเปลี่ยนอะไรไปให้มั่ง เมย์มา present สิ
คันนี้นะคะเราใส่เป็นจอ Android นะคะเข้าไปมี
เล่นอะไรได้บ้างคะจอ Android อ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่
ต้องออนกุญแจก่อน
sorry นะไม่ได้เปิดรถไม่ได้ on รถ
เล่นอะไรได้บ้างคะน้องเมย์
ก็บลูทูธนะคะฟัง YouTube อะไรอย่างนี้ได้นี่มีบลูทูธระบบเชื่อมต่อฟังเพลงกับมือถือได้
บลูทูธ แล้วอะไรอีก
เขาเรียกอะไรนะ GPS อ่ะ
แล้วอะไร อีก
Google Map อ่ะ Google Map Google Map ได้นะคะคันนี้
แล้วอะไรอีกคะ
อะไรอีกอะทำอะไรดูหนังฟังเพลงได้แบบ
แล้วอะไรอีก
พอก่อนคิดไม่ทัน
<laughs>
เช้าอยู่
YouTube นะคะ Google พวกนี้ก็คือเล่นได้หมดเลยเหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องนะคะ
ใช่
แทนในรถนะ แล้วก็ด้านหลังค่ะก็กว้างขวางนะคะ ลูกค้าค่ะนั่งได้สบายนะคะคันนี้นะคะนี่แล้วก็เราก็แถมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้นะคะ ซึ่งในชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมีอะไรบ้างคะน้องเมย์ตอบ มีอะไรบ้างคะ
อะไรเอ่ยอันเนี้ย อะไรนะ เรียกไม่ถูกอะเรียกไม่เป็นน่ะ จำแบตอะ เออนั่นแหละอันนั้นอะ
แล้วอะไรอีก
นี่ไฟฉาย
เวลาเราตื่นเต้นเราจะไม่หยิบไมค์ออกมาจากเสื้อนะคะน้องเมย์
ไม่เมื่อกี้มันดูดไปกับรถ
อ๋อ
รถมันดูด
อ่ะ
มีไฟฉายนะคะอันนี้แล้วก็มีที่จำแบตนะคะ
แล้วก็อะไรคะ
อะไรอีกอะ กระบอกเติมน้ำมันเดี๋ยวให้ดูดีกว่า
รูดซิปรูดซิป รูดไม่ได้อีก
ไม่ต้องมี
รูดไม่ได้
สายพ่วงมีกรวยไว้รองน้ำมันมีไฟฉายมีถุงมือแล้วก็กระบอกน้ำมันนะคะแล้วก็กระเป๋านะคะแค่นี้
มันล็อกไว้
ไอเมย์หักคะแนน10คะแนน
ไม่พูดดีกว่า
หมดแล้ว10คะแนนก็คือไม่เหลือแล้ว
ไม่พูดดีกว่า
ข้างหลังนะคะพี่แถมอะไรให้น้องเมย์มาอธิบายสิ
แท้เดน
แท้แดนนี่คืออะไร
อันนี้ จ้าค้ำหลบป้ายนะคะนี่ อะไรนะเขาเรียกเลเซอร์มาเลยจ้ะ K Option ค่ะตรงนี้นะคะเป็นค้ำหลบป้ายสายฟ้า
เออ
แล้วก็กรอบป้ายไทเทนะคะแล้วก็นี่พิเศษสุดๆท่อปลายไดบาซูก้านะคะมันเลเซอร์อยู่ตรงไหนเอ่ย
เออ มัน
อันนี้ลืมเลเซอร์
ไม่ได้เลเซอร์ มาจากร้านเดียวกันนะคะ K Option นั่นเองค่ะ
แล้วแถมอะไรอีกคะ
แถมอะไรอีกนะ
อะไรที่เป็นของแถมอีก
อุ๊ยอันนี้แถมเยอะอะแถมจนไม่รู้ว่าแถมอะไรเลย เราก็แบบโยนอะไรมาก็ไม่รู้
แถม liner
กระบะอะไร
รถเดิมๆมาจากโรงงานจะไม่มี liner นะคะลูกค้าขาดูจากคันด้านนู้นได้เลยเห็นไหมคะเห็นไหมรถเดิมๆจากโรงงานจะไม่มี
โล่ง
liner จำไว้เลยนะ liner ดิฉันก็เป็นคนแถมให้
เอ๊ะหรือจะเอาลายเราอุ๊ย
หรือจะเอาอะไรเรา
ไม่พูดดีกว่า
แฟนดูอยู่ปะวะ
ไม่มีแฟน
อ๋อไม่มี present เก่งนะเดี๋ยวนี้
ไม่มีแฟน
ฝากโปรโมชั่นซีสำหรับ4ประตูดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
สำหรับ4ประตูเตี้ยนะคะดาวเริ่มต้น 29,000 นะคะ
แล้วผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
9,800/84 งวดนะคะ
แล้วใครมีสิทธิ์ซื้อได้บ้างคะ
พนักงานบริษัทนะคะซื้อได้ ผู้รับเหมา เกษตรกรค้าขายซื้อได้หมดเลยค่ะ
แล้วทำไมต้องทำเสียงเซ็กซี่คะ พนักงานบริษัทนะคะ
เขาจะได้อยากมาซื้อรถกับเราไงแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
สวยเนี่ยเรียกอยู่โชว์รูมเรียกว่าน้องสวยนะสวยอยู่ตลอดเวลา พนักงานบริษัทแล้วอะไรนะ ผู้รับเหมาค้าขายแล้วอะไรอีก
ค้าขาย เกษตรกรก็ซื้อได้
เกษตรกรพนักงานก่อสร้างซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะพนักงานก่อสร้างซื้อได้นะคะ
ซื้อง่ายไหมคะน้องเมย์
ซื้อง่ายค่ะ
แล้วน้องเมย์ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ขายรถเนี่ยแหละค่ะไม่ต้อง
ขายรถขายดีค่ะ <laughs>
กระตุกถ้าไม่กระตุกอะมันจบไปแล้วไอ้เมย์
อันนี้นึง ถ้าสำหรับพนักงานหรือใครที่มีข้อสงสัยเรื่องเอกสารนะคะทักมาสอบถามในเพจได้เลยนะคะเมย์พร้อมให้ข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะที่เกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องตัวเอกสารนะคะถามได้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้างออกรถอะไรอย่างเงี้ยอาชีพไหนอะไรแบบอย่างเงี้ยสงสัยนิดนึงอะถามได้เลยเดี๋ยวบอก
สะกิด เดี๋ยวจัดให้ใช่ไหม
ทักมาตอบปุ๊บเลยตอบไวมากตอบไวแบบโคตรไวไวที่สุดเงี้ยเธอไม่ต้องน้อยใจว่าเราตอบช้าเราตอบไวมาก
นะ อันนี้กำลังเหน็บเจ้านายแล้ว <laughs> เพราะเจ้านายเราชอบบอกว่า ทำไมเพจถึงตอบช้า
เราตอบไวมากนะเธอทักปุ๊บเราตอบปั๊บทักปุ๊บตอบปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลย
น้องเมย์ก็จะช่วยดูแลนะคะช่วยตอบทันทีในขณะที่ช่วงที่พี่ไปหลั่นล้าอยู่นะคะก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะน้องเมย์น้องแนนนะคะก็จะคอยดูแลให้นะคะแล้วก็พี่ก็จะพยายามไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นนะคะเดี๋ยวอยู่ที่นู่นเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงไม่ต้องห่วงเรานะหมู่เจ้านะจ๊ะ
หมูชอบ
วันนี้เราไปก่อนนะหมู่เจ้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ